สวัสดีนะทุกคนพบกลับมาใน BUBBLEGUM Simulator Infinity ซึ่งหลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้ เอ่อ Lunar Deity แล้วก็ Hexarium หลังจากที่คลิปนั้นจบนะทุกคน ตอนนั้นโชคร้ายเลยนะทุกคนแบบตอนนั้นโชคร้ายแบบเราไม่ได้อะไรเลยอะแบบเราพยายามสุ่มไข่ rainbow แต่ว่าเราก็ไม่ได้อะไรนะทุกคน quest ก็ดูเหมือนจะ refresh แล้ว แล้วก็กำลังทำ Season Pass อยู่แต่ว่ามันยากจริงๆนะทุกคนที่จะได้ตำนานจาก Rainbow Egg ตอนที่เราไม่ใช้ Lucky Evolve แต่ว่าเดี๋ยวไหนๆก็แล้ว เดี๋ยวเรามาเปิด Mystery Box กันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้ข้างๆ Bra เอเอ่อ Alien Bra นะทุกคน เพราะว่าเอ่อเอเลี่ยนตัวเนี้ยจะได้เพิ่มโชคนะทุกคน โอเคมา มาดูกันไอหมาเอเลี่ยนตัวเนี้ยจะเพิ่มโชคเราหรือเปล่านะทุกคนในการได้สัตว์เลี้ยงจาก Mystery Box มา อย่างหนึ่งที่เราชอบคือ Mystery Box มันเป็นอันเดียวกันกับ Playtime Rewards แต่ว่าคนละอย่างนะทุกคน โอเคมาขอร้องเอเลี่ยนพาโชคมาให้เราเร็ว แล้วก็เปิดไข่ไปแล้วหนึ่งหมื่นแปดพันครั้งแล้วนะทุกคน ขอร้องเอเลี่ยน เอาของดีมาให้เราเร็ว โอเคเบื่อ Speed Evolve ก็ดีนะ เพราะตอนนี้แต่ว่าตอนนี้เราไม่มี Speed V ก็ทุกคนเรานั้นก็มีเพชรพอที่จะซื้อ Multi Egg ซึ่งตอนแรกทุกคนเราก็กะจะ enchant สัตว์เลี้ยงเราแต่ว่ามันแล้วแต่ อาร์ เอ็น จี ถ้าอย่างนั้นเราจะอัปเกรด Multi Hatch ตันแล้วนะทุกคน Mastery สัตว์เลี้ยงของเราตันแล้ว ก็สามารถเปิดได้สามรอบแล้วนะทุกคนก็อย่างแรกเลยที่เราต้องการก็คือ Speed ห้าอืมไม่ craft ดีกว่า ใช้เพชรเยอะเกินแต่ว่าทุกคนเราก็เดินเก็บเหรียญไปแล้วแล้ว ไม่ว่ายังไงเราเก็บเหรียญมาแบบหก billion ส่วนใหญ่เราชอบเก็บเหรียญถึงหก billion เจ็ด billion เราก็โชคร้ายนะทุกคน เอออันนี้เรายังไม่ได้ทำเลยโอเค ก็ส่วนใหญ่จากกล่องก็ rare นะทุกคนแต่ว่าเราก็เดินเก็บเหรียญเนี่ย แล้วก็ตอนเราไปสุ่มไข่ที่ Rainbow Egg เราก็โชคร้ายนะทุกคนก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะพยายามโชคดีให้ได้นะทุกคนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราจะโชคดียังไง แต่ตอนนี้ที่เราจะทำก็คือไปที่โวยแล้วก็เออไม่ใช่สุ่มไข่นะทุกคนแต่ว่าเราก็อยากลองสุ่มไข่รอบหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปที่โวยแล้วก็เราลองสุ่มไข่ก็แล้วกันว่ามันเป็นยังไงมามามาเกือบหล่นโอเคมา ก็คือตอนนี้เราสุ่มไข่สามครั้งนะทุกคนก็จะทำให้เราสุ่มไข่ได้เยอะขึ้นทำให้เรานั้นสามารถเอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้ได้เร็วขึ้นก็ตอนนี้สัตว์เลี้ยงที่เป็นเป้าหมายของเราก็คือเปิดไข่ห้าหมื่นครั้งนะทุกคน ซึ่งส่วน blow bubble อีกไกลเลยตั้งหนึ่ง million นะซึ่งก็ insane นะทุกคนแต่ก็อันนี้เราก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันบ้าเบียวได้มาหนึ่งล้านเพชรแล้วอืมก็ดีอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าไม่ใช่ที่เราได้เจ็ดล้านเพชรจากเอ่อ Mystery Box แต่ว่าไหนๆก็แล้วเดี๋ยวเปิดอีกมา มา gambling ขอของดีหน่อย ก็ทุกคน BUBBLEGUM Simulator ก็ได้ผ่านเออ Pet Sim เก้าสิบเก้า ในผู้เล่นแล้วนะทุกคน ตอนนั้นเราดู BUBBLEGUM Simulator มีคนเล่นอยู่ร้อยเออหนึ่งแสนเก้าพันคนใช่ไหมแล้วก็ Pet Simulator เก้าสิบเก้า มีคนเล่นประมาณหนึ่งแสนแปดพันคนก็มีคนเล่น BUBBLEGUM Simulator เยอะกว่า Pet Sim เก้าสิบเก้า พันคนนะทุกคนก็ตลกอยู่เหมือนกันนะทุกคนแต่ก็ตอนนี้เราก็ทำ quest ของจิมจีนี่แล้วก็เราโชคร้ายนะทุกคนโชคเราคือ trash ตอนนี้นะทุกคนคือแบบโชคเรา trash แต่ว่าอย่างหนึ่งที่ shop ที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกก็เดี๋ยวพวกเรา warp ไปที่เซนแล้วก็เดี๋ยวโชว์ทุกคนนะ อย่างหนึ่งที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกในเซนก็คือ ไม่ใช่ปลดล็อกในเซนดิแต่แบบปลดล็อก mastery นะทุกคนก็คือ shop mastery ก็คือที่เราอยากจะได้ก็คือปลดล็อกเห็นป่ะทุกคน อันที่สามมันเขียนว่าปลดล็อกกับ mastery นั่นแหละที่เราอยากจะปลดล็อกเราไม่รู้นะว่าจะมีอะไรบ้างนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวดู contain one more slot ก็เดี๋ยวพอจะอัปเกรดอันนี้นะทุกคนน่าจะถูกๆไม่ได้แพงแหละนี่สี่หมื่นเออได้ได้ได้โอเคไหนๆก็แล้วเราแค่อยากอัปเกรดแค่นั้นคราวนี้เพราะก็จะมีไอเทมอันที่สามทุกคนซึ่งเราไม่ต้องการ เราไม่รู้ว่าเราอัปเกรด Shop Mastery ไปทำไมนะทุกคนแต่ก็ เอออันนี้ก็เราไม่ต้องการนะ เออ Buff Mastery ก็ไม่ต้องการ ก็คือเราตันทุกอย่างนะทุกคน เรื่องเกี่ยวกับ Mastery หมายถึงเราตันสิ่งที่เราต้องการนะทุกคนแบบเราไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเรามีเพชรพอเราก็จะอัปเกรด เออ Better Potion แล้วก็ Shop ก็ อืม Larger Stock ไม่แน่ใจ Shop เราไม่ค่อยอยากอัปเกรดเท่าไหร่นะทุกคน โอเคเดี๋ยวมาสุ่มกันสามรอบเรารู้สึก refreshing นะทุกคนเมื่อสุ่มไข่สามรอบไม่ใช่สองรอบเพราะรู้สึกตอนสุ่มไข่สองรอบมันแปลกๆนะทุกคนแต่ก็เออ golden key ก็จะดีแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราลืมบอกไปในคลิปที่แล้วก็คือ season pass อะอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือ มีเอ่อแบบสมมติปลดล็อก tier อันหนึ่งใช่ไหมทุกคน ก็จะได้ของไอเทมฟรีๆหลายอันแถมมาด้วยนะทุกคนก็คือไม่ต้อง level up พวกนี้นะ คือแบบปลดล็อก tier หนึ่งคือแบบปลดล็อกห้า tier เลยอะทุกคนแบบ แบบห้าอย่างนะทุกคนนั่นก็ insane เหมือนกันเพราะตอนนั้นเราก็งงแล้วเราจะได้ซีซั่นหนึ่งไข่ได้ยังไงในเมื่อเราต้องทำ tier นี้ก่อน ก็นั่นแหละนะทุกคนแล้วก็ ตอนนั้นเราก็อยากได้แต่ว่า Lucky Evolve น่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องการสุดละ ซีซั่นหนึ่งก็เป็นไอเทมที่เอาง่ายนะทุกคนก็ เราแค่ต้องทำ challenge พวกนี้ซึ่ง จะใช้อีกยาวไกลเลยนะทุกคนกว่าเราจะทำได้แต่ว่า ไหนๆก็แล้ว เราก็ได้ไป gambling นะทุกคนแล้วก็แบบสุ่มไข่ไปเรื่อยอะไรแบบนี้ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นเราเปิดไข่ได้เยอะขึ้น ก็เราก็รู้สึกแบบโชคร้ายนะทุกคน แล้วก็เราก็ยิ่งเบรอเกี่ยวกับ no void นะทุกคนแบบเราไม่มีวันได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้หรอกแบบ bro bro มันเยอะเกิน ก็ อันนี้เป้าเราก็ได้ทีละหนึ่งหมื่นแปดพันซึ่งก็ดีนะทุกคน ตอนนี้ที่เรากำลังคิดอยู่ที่ง่ายสุดก็คือเก็บเพชรแล้วก็เอามาอัปเกรด team up enchant ของสัตว์เลี้ยงเรานั่นแหละที่เราคิดอยู่นะทุกคน ส่วนไข่ rainbow ศูนย์ศูนย์ศูนย์ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์คือ rare นะทุกคน มันคือหนึ่งในหนึ่งแสนเยอะกว่าไวรัสอีกนะทุกคน แต่ก่อนเราไม่นึกเลยว่าเราจะได้ไวรัส แต่ว่า ก็ rare นะทุกคนในการได้ Hexarium ก็เราคิดว่าที่ดีที่สุดแล้วคือสุ่มไข่ Infinity นะทุกคน นั่นแหละที่เราจะมาทำ อย่างในคลิปนี้เราจะมาสุ่มไข่ Infinity นะทุกคน ที่จริงเราไม่นึกว่าเราจะสุ่มไข่ Infinity แต่ว่าในนี้มีตำนาน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะทุกคน แบบ random ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มไข่ Infinity กัน เรารู้สึกดีนะที่ได้สุ่มสามรอบ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะทุกคนว่าได้ตำนานหรือเปล่า เพราะว่าตำนานในไข่นี้มันเป็นตำนานแบบมาจากทุกไข่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ดีนะทุกคน โอเค เราไม่รู้ทำไมอันนั้นไม่ auto delete เราต้องไปดูก่อน อืม อันนี้ auto delete โอเค แต่ว่าถ้าเกิดไอ้ shiny ไม่ auto delete นะโอเคดี โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดนะทุกคนได้อีกอันหนึ่งโอเค ได้อะไรได้อะไร Inferno Dragon ดีอยู่เหมือนกันนะทุกคนไม่แบบ ดีแค่เอฟเฟกอะทุกคนดีแค่เอฟเฟกอะแต่แบบอย่างหนึ่งที่เราโง่นะทุกคนคือเราไม่เคยนึกเลยว่าจะมา enchant Infinity Egg นะทุกคน อย่างหนึ่งที่ดีกับ Infinity Egg คือมันมีไข่มาจากทุกเกม อันนั้นมันก็ อาร์ เอ็น จี แหละว่าจะได้อะไรแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ดีคือได้ตำนานหลายอันนะทุกคนก็คือ ได้ตำนานหลายอันนะก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นเปอร์เซ็นต์ของเดี๋ยวหยุดสุ่มก่อนอย่างที่ทุกคนเห็นเปอร์เซ็นต์ของไข่นี้คือ common หกสิบเปอร์เซ็นต์ uncommon ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอ้ย unique ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคน เออ rare สิบสามเปอร์เซ็นต์ epic หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนตำนานนั้น สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ที่ตำนานนั้นมีเปอร์เซ็นต์เยอะนะทุกคน ทุกคนอาจจะงงเป็นเพราะว่าตอนนั้นใช้ Lucky Evolve นะก็นั่นแหละ ก็อย่างหนึ่งที่ดีเกี่ยวกับไข่นี้นะทุกคนคือตำนานนั้นเอาง่าย ไม่ว่าจะตำนานจากทั้งเกมมาแบบ ตำนานทั้งเกมอะเปอร์เซ็นต์ก็จะยังเท่ากันนะทุกคน แต่ว่า สมมติถ้าทุกคนอยากได้ Hexarium อ่ะ มันแล้วแต่ อาร์ เอ็น จี ว่าทุกคนจะได้ตำนานจากไข่อันไหนนะทุกคน นั่นแหละ ก็อย่างหนึ่งก็คือจะ อาร์ เอ็น จี ว่าได้ตำนานจากไข่อันไหน แต่เปอร์เซ็นต์ก็จะยังคงเป็นอันเดิมนะทุกคนก็ จะดีมากนะ ก็คือใน Infinity Egg ทุกตำนานในเกม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน หมายถึงไม่ได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดิแต่แบบ ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเพราะว่าเราใช้ Lucky เราไม่รู้เหมือนกันว่า Infinity Egg เปอร์เซ็นต์ปกติ คือแบบไหน แต่ว่าง่ายๆก็คือในไข่นี้ตำนานนั้นเปอร์เซ็นต์เท่ากันหมดนะทุกคน Uncommon Rare อะไรเปอร์เซ็นต์หมดเลย ก็คือตำนานทุกตัวเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะทุกคนก็นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้ตำนานไวรัสก็ต้อง อาร์ เอ็น จี เพื่อที่จะได้ไวรัสจากไข่นะทุกคน เพราะว่าไข่พวกนี้ อาร์ เอ็น จี ไม่ใช่ไข่อันเดิมตลอดนะ ก็ถ้าเกิดเราโชคดีแล้วก็มีไข่ rainbow โผล่มา เราก็อาจจะได้ตำนานนะทุกคน แล้วก็อาจจะได้ Hexarium ซึ่งนั่นแหละเป็นตำนานที่เราอยากได้นะทุกคน ก็เดี๋ยวพ่อจะมา gambling กันเถอะ แล้วอันนี้ก็ดีนะที่ได้ boost อะสี่นาที boost แต่เรารู้สึกแบบ boost ของตำนานมันทำให้โชคร้ายมากกว่านะทุกคนแบบว่าจะเฮกเรา gambling ตำนานในที่สุดอันนึง โอเค ไม่ใช่ shiny นะทุกคน ถ้าเกิดเป็น mythic shiny จะแบบเท่ไปหน่อยแต่แบบ ตำนานธรรมดาเรายังไม่ต้องการนะทุกคน แต่ถ้าเกิดได้ mythic ก็จะ epic นะ ถ้าเกิดได้ Hexarium mythic ก็จะ epic เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราจะ gambling กันเถอะ bro ถ้าเกิดเราได้ secret นะ ก็อัปเดตอันต่อไปนะทุกคนที่เรารู้ในตอนนี้ก็คืออัปเดตอันต่อไปจะเป็น Easter Event เราคิดว่าอีก ยี่สิบ วัน ถึงจะมีโลกใหม่นะทุกคน นั่นแหละเราคิด ยี่สิบ วันถึงจะมีโลกใหม่ อีก สี่ วันถึงจะมี Easter Event นะทุกคน นั่นแหละที่เราคิด วันตอนนี้ที่เราอยู่ในวันนี้ก็คือวันที่ สิบสี่ นะทุกคน ก็เราคิดว่า ยี่สิบ วันกว่าจะมีโลกใหม่ ถ้าเกิดแบบให้ realistic อะทุกคน แต่ก็ไม่แน่อาจจะยาวกว่านั้น แต่ถ้าเกิด เออ สี่สิบ วันนะ ก็น่าจะมี backlash นะทุกคน เป็นเพราะว่า ไม่มีโลกใหม่ แต่ว่าก็นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราจะ gamble อย่างหนึ่งนะทุกคนที่เรานึกได้ที่เราจะเอื้อก ที่เราจะอ้วกนะทุกคนก็คือ เมื่อเราดูไปที่ index นะทุกคน มันจะมี shiny กับ index ธรรมดา ซึ่ง new void นั้น หนึ่งใน หนึ่ง ล้านนะทุกคน ส่วน new void แบบ shiny หนึ่งใน สี่สิบ ล้านเหมือน secret เลยนะทุกคน คือเราจะเอื้อก โอเค เดี๋ยวมาดูกันเพราะจะ Inferno Cube ไม่ได้ พวกนี้เราก็น่าจะทำได้นะ ไม่ได้ นี่ก็ทีมแบบ Lunar เอ่อ Deity นะทุกคน ก็มี pet team หลายอันแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อใช่ pet team จะมีประโยชน์มั่ง ก็แบบ pet team อันนึงไว้สำหรับเออเก็บเงินอีกอันนึงสำหรับ bubble แต่เราคิดว่าที่สำคัญสุดแล้วนะทุกคนคือเรื่องเงินหมายถึง team up สำคัญสุดแล้วนะทุกคน ก็ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาจะไปเอาเอ่อเอาทีมอื่นทำไมยกเว้นถ้าเกิดในอนาคตมี enchant ใหม่ๆก็ไม่แน่ใจนะทุกคนว่าในโลกใหม่จะมี enchant อันใหม่หรือเปล่า ถ้าเกิดในโลกใหม่มี enchant อันใหม่ก็จะ unique หรือว่ามีอะไร unique นะทุกคนแบบที่ไม่ใช่ enchant นะแบบ unique อะแบบเราไม่แน่ใจเหมือนกันแต่แบบเกี่ยวอะไรกับสัตว์เลี้ยงมั้งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคน อาจจะมีเครื่อง gambling ก็ได้เอาไข่ใส่เข้าไป เพื่อที่จะไข่บวก สองร้อยห้าสิบ อัน แต่เราไม่ชอบไอเดียนี้นะทุกคน เอาไข่เข้ามาในเครื่องเพื่อคูณร้อยยี่เอ่อห้าสิบโชคเป็นเพราะว่ามันเหมือน Pet Catcher ซึ่งทุกคนรู้ว่าเกม Pet Catcher เคยเออเป็นผู้สร้างเดียวกันกับเออ BUBBLEGUM Simulator Infinity นะทุกคนเออทุกคน ซึ่ง Pet Catcher นั้นตายเป็นเพราะว่า repetitive ก็คือต้องฟาร์ม ต้อง grind อะไรแบบน่าแบบต้องแบบมันเยอะเกินนะทุกคนจนเกมนั้นตายทุกคนเราก็ไม่นึกว่าเกมนั้นจะตาย แต่อย่างหนึ่งที่เราดีใจนะทุกคนคือ Pet Catcher ตายเป็นเพราะว่าเราดีใจที่เกมเก่าของหมายถึงเอ Pet Catcher ตายโยไวรัสอะเย่เราดีใจนะทุกคนที่ Pet Catcher ตาย เพราะว่าถ้าเกิด Pet Catcher ไม่ได้ตายก็จะไม่มี Pet เออหมายถึง BUBBLEGUM Simulator Infinity นะทุกคน ก็เราไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เราดีใจนะที่เออ Pet Catcher ตายแล้วก็ BUBBLEGUM Simulator Infinity เข้ามาแทนก็เราก็ดีใจเป็นเพราะว่า Pet Catcher ก็สนุกดีแหละ แต่เรารู้สึก BUBBLEGUM Simulator สนุกกว่า เพราะว่า Pet Catcher ก็ฟาร์มอะไรยากเกินไปหน่อยนะทุกคนก็ repetitive แต่เราก็ชอบ boss fight แต่เรารู้สึกแบบ มันจะไม่ make sense ถ้าเกิดมี boss fight ใน BUBBLEGUM Simulator Infinity นะทุกคนแบบมันจะมั่วนั่นแหละที่เราคิดแต่ว่าเราก็เล่นมาแล้วนะทุกคนสี่ชั่วโมง ก็ bro เมื่อกี้มี Hexarium อยู่ในเปอร์เซ็นต์ต่อหน้าต่อตาเราอยากได้ตำนานจากเออไข่อะ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์อะเราอยากได้ Shiny เราได้ Shiny Effect ก็เสียงดีนะ Bro Adrenaline เออเราทำให้เราตื่น เป็นเพราะว่าเมื่อเราได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ของตำนานคือเราดีใจเลยทุกคนแบบถึงแม้ตำนานกากหรืออะไรเราไม่แคร์แบบมันทำให้แบบเสียงโคตรเอฟเฟกต์โคตรดี แต่ว่าเราสามารถดูได้ว่าตำนานกากก่อนหนึ่งวิได้ โดยการดูว่าไข่อะไรที่เปิดอยู่ ถ้าเกิดมีไข่ที่กากก็ตำนานกากก็บรอนนะทุกคน น่าเศร้าว่าเราต้อง delete ตำนานพวกนี้ แต่ตำนานพวกนี้โคตรไร้ประโยชน์เลยนะทุกคน อย่างหนึ่งที่เราคิดที่unique สำหรับโลกใหม่ก็คือสองแบบนะทุกคนก็สามแบบ ก็คืออาจจะมี Rainbow Land ก็ Rainbow Land ก็มีอยู่ใน BUBBLEGUM Simulator โอ จี นะทุกคนแบบ ในเกมแรกอะ่ะ ก็มี Rainbow Land อย่างนั้นก็ตอนนั้นผู้สร้างเขาพูดเกี่ยวกับอยากให้เกม โอ จี ก็อาจจะเพิ่ม Rainbow Land ก็ได้นะทุกคน แต่อีกอย่างหนึ่งที่ make sense ก็คือ Heaven เป็นเพราะว่าทางเดินไปที่เออโลกอันใหม่อะที่มันเขียน coming soon นะทุกคนมันดูเหมือนสวรรค์ แล้วเมื่อเราเปิดร้านค้า เสียงนี้โคตรดีเลยทุกคนแบบเสียงนี้แบบทำให้อยากไปที่โลก Heaven ใน BUBBLEGUM Simulator Infinity ซึ่งไม่มีตอนนี้นะทุกคน ส่วนอีกอย่างหนึ่งคือ Brickland เออ Brickland เป็นโลกที่ สาม หรือโลกอะไร เราไม่รู้นะทุกคนใน BUBBLEGUM Simulator Infinity แต่ว่า Brickland นั้นเป็นโลกหลังจาก Rainbow Land นะทุกคนก็ Brickland ก็น่าจะเหมาะ เพราะว่าถ้าเกิดมี Brickland เป็นเอ่อโลกต่อไปก็จะมี unique feature นะทุกคนแบบเอา brick ไป enchant สัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้ก็จะ unique นะทุกคน แต่ก็ overall เขามี Rift Abyssal Dragon ทำให้เราอยากไปเอ่อทำให้เราอยากไปใช้กุญแจแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเพื่อจะรีบไปใช้กุญแจเป็นเพราะว่ากุญแจพวกนี้มีค่ามากเลยนะทุกคน แล้วก็นี้มีอะไร Lucky Evolve ต้องซื้ออะทุกคน ไม่ซื้อไม่ได้ เออใช่ อย่างหนึ่งที่อัปเกรด Black Market ดีคือ Discount นะทุกคน เออ reduce the time it takes to shop in stock have a fifty percent อืม ไม่รู้อะทุกคนแต่ว่า เราต้องซื้ออันเนี้ย ต้องซื้ออันเนี้ย เออเราต้องซื้อ shop มีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ลดแบบโคตรดีแหละทุกคนอันนั้นนะยี่ห้าเปอร์เซ็นต์ลดคือดีมากสำหรับ Black Market ไม่ใช่ Black Market นะทุกคนหมายถึงในเกมอะร้านค้า ก็ อันนี้เราไม่รู้นะว่าอยู่ไหน น่าจะอยู่ต่ำกว่าตรงนี้มั้ง มันแล้วแต่ว่าจะเกิดตรงไหนหีบจะเกิดตรงไหนนะทุกคนก็ จะเกิดตรงนี้หรือเกิดสูงกว่าเออแล้วเกิดสูงกว่า Twilight ก็ได้ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่เรากำลังดูอยู่นะทุกคนก็มีปะมีปะเราได้เหรียญจากไหน bro jump scare อืมไม่มีนะทุกคนก็เท่ากับมันต้องสูงกว่า Twilight ก็คือ The Void ปะอยู่บน The Void ปะไม่รู้ว่าบางครั้งบั๊กนะทุกคน Gravity ไม่ work เฮ้ย อันนี้ อืม Coin Evolve หกร้อยห้าสิบ เราอยากจะซื้อ Coin Evolve นะทุกคน แต่ว่าต้องไปกับ Lucky ไปกับอะไรดีอะ Lucky Wolf ก็ดีแต่ว่าต้องเอ่อ Lucky Wolf นะทุกคน นั่นแหละคือสิ่งเดียวที่ดี ว่า Coins ปกติเราใช้ Coin V อยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่อยากเปลือง Coins Evolve เรานะทุกคนแบบ เราไม่ใช้ Coin Evolve เราอะง่ายๆ Demonic Hydra เป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีก็ถ้าเกิดเราได้ Demonic Hydra ก็ดีนะทุกคน แต่มันไม่ make sense ที่เราจะพยายามเอา Demonic Hydra ในเมื่อมัน rare เท่ากับ Hexarium และ Hexarium ดีกว่านะทุกคนก็ make no sense แต่ว่าถ้าเกิดมีโชคที่ Nightmare Egg ก็จะพยายามเอาก็ได้นะทุกคน แต่ก็ยังไงก็ไม่คุ้มเงิน โอเค คราวนี้เราหาหีบไม่ได้นะทุกคน เราไม่รู้ว่าหีบทองมันอยู่ไหน เราขนาดเราไม่ต้องการหีบ Royal Bro ในที่สุดหีบมันอยู่ตรงนี้ เราเปลือง lucky ของเราไปนะทุกคน ก็เราน่าจะ เอ เอฟ เค เปิดไข่ Infinity นะ เพราะว่าทุกครั้งที่เรา เอ เอฟ เค ไข่ Rainbow ไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน ที่เราไม่ได้อะไรเลยเป็นเพราะเรา auto delete ทุกอย่างยกเว้นพวกตำนานก็เราไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน แต่เราชอบที่ในเกมนี้ตำนาน rare จริงนั่นแหละที่เราชอบหมายถึงแบบไม่ได้ rare มาก แต่ก็ไม่ได้เอาง่ายขนาดนั้นนะแบบ Pet Sim เอาง่ายมากนะทุกคน แบบแบบ BUBBLEGUM Simulator Infinity ดีกว่า Pet Sim เยอะมากเลยอะทุกคน ในมุมมองเราแต่ว่า แบบ make no sense อะใน Pet Sim สัตว์เลี้ยงที่เอายากอย่างเดียวก็คือหิวใช่ทุกคน <laughs> แล้วสัตว์เลี้ยงตัวอื่น สัตว์เลี้ยงที่มี stat ดีก็ไร้ประโยชน์เป็นว่ามันไม่มีโลกใหม่มีแต่อีเวนต์ใหม่ๆนะทุกคนก็เดี๋ยวพอมาดูกันจะได้หีบเออจะได้อะไรแบบเราอยากได้อย่างเงี้ยเราอยากได้สัตว์เลี้ยงตัวเนี้ยมันจะแบบทำให้เราได้เหรียญเยอะขึ้นนะทุกคนซึ่งที่จริงนะพูดจริงๆเหรียญเราก็ได้เยอะอยู่พอประมาณนะทุกคนที่จะสุ่มไข่ rainbow ประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าเราคิดว่าสุ่ม Infinity Egg ดีกว่า แล้วก็ ตอนนี้ที่เราต้องการคือ อาร์ เอ็น จี ทุกคนต้องการ อาร์ เอ็น จี เราไม่ต้องการเงินละ อย่างหนึ่งที่เกมนี้ในอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดในเกมนี้นะทุกคน คือไม่ใช่สัตว์เลี้ยงหมายถึงก็เกี่ยวที่สัตว์เลี้ยงแหละ แต่มันคือเกี่ยวที่ อาร์ เอ็น จี นะทุกคนนั่นแหละ อย่างหนึ่งที่สำคัญในเกม เออสิ่งสำคัญสุดในเกมนี้คือ อาร์ เอ็น จี นะทุกคน มันไม่ใช่ว่าเก็บเงินเพื่อไปสำรวจเกาะใหม่ มันคือ อาร์ เอ็น จี นะทุกคน มันคือ อาร์ เอ็น จี ก็ที่จริงถ้าเกิดเขาเพิ่มแบบอัปเกรดอะไรแบบนี้นอกจาก Mastery ก็อาจจะดีนะ แบบมันไม่ อาร์ เอ็น จี ไงอย่างเดียวที่เพิ่มในเกมนี้ก็คือ Mastery นะทุกคนไม่ อาร์ เอ็น จี โอเคว่าเขาอาจเขาน่าจะเพิ่มฟีเจอร์เข้ามาเพิ่มแบบที่ไม่ อาร์ เอ็น จี อะแต่แบบ Enchant ก็ดี แต่ก็ก็จะเป็นไอเดียที่ดีสำหรับเราถ้าเกิดเขาเพิ่มอะไรที่ไม่ อาร์ เอ็น จี แบบอัปเกรดแบบมาในเอ่อ เพชรสิบ X อะทุกคนในด่านแรกอะที่เพิ่ม speed ได้ แต่ที่จริงนั่นแหละเป้าหมายของเอ่อ Mastery นะทุกคน แต่ถ้าเกิดมีแบบ ไม่แน่ใจเหมือนกันเขาก็อาจจะเพิ่ม Mastery เข้ามาใหม่ได้นะทุกคน แต่ว่าเรารู้สึกถ้าเกิด Mastery มันมีเวลเพิ่มมาเรื่อยๆแบบนี้มันก็จะ repetitive หมายถึงแบบอย่างเดิมๆ ก็เราคิดว่า Mastery ควรมีตันบ้างนะทุกคน โอเคได้แล้ว Trash นะทุกคน Lucky Evolve ซึ่งเรามีอยู่สิบอันแล้ว โอเค Lucky Evolve จะดีนะทุกคน เพราะว่าพวกจะไป gambling ต่อใน Infinity Egg นะทุกคน ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน บายบาย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe บายบาย ไม่งั้น เออ ลูกโป่งยักษ์จะโผล่มานะทุกคน ก็บายบาย แล้วก็เดี๋ยวเราคิดว่าจะ เอ เอฟ เค อาร์ เอ็น จี แล้วถ้าเกิดเราโชคดีเราก็ได้ตำนานจาก Rainbow Egg หรือว่าถ้าเกิดเราได้ New Void ซึ่งถ้าเกิดเราได้ เราจะไปหลับนะทุกคน เราจะกระโดดออกจากเออกระจกเลยทุกคนก็จบคลิปแค่นี้กันนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe บ๊ายบาย แต่ว่าเราไม่ถ้าเกิดได้ New Void ก็ดีแต่แบบ มันจะทำให้เรา แบบเราไม่ได้ต้องการ New Void ในตอนนี้ แต่ถ้าเกิดได้ก็ดีแต่แบบมัน rare มากจนถ้าเกิดเราได้ตอนที่เราไม่ได้พยายามจะเอาก็คือเราไม่รู้บ๊ายบาย เออ